พระเจ้าตากสินกลยุทธ์ที่สองล่อเสือออกจากถ้ำก่อนฟังกดหัวใจให้ด้วยนะคะ ช่วงแรกของการรบของพระยาตากท่านจะหลีกเลี่ยงการปะทะมาโดยตลอด แต่ที่ปากน้ำโจ้โลกองกำลังพม่ามีความสดมากกว่ากองทัพพระยาตากที่หมดแรงอิดโรย ถูกกองทัพพม่าไล่ฆ่าไปหลายคน พระยาตากเห็นสถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดี จึงให้กองเสบียงมุ่งหน้าไปก่อน และให้พลปืนชุดซ่อนตัวเป็นแถวหน้ากระดาน พระยาตากและทหารเดนตายซึ่งเป็นระดับนายทัพนายกองรั้งท้ายขบวนไว้เป็นเหยื่อล่อให้พม่าติดกับ พอพม่าเห็นว่าพระยาตากมีพลทหารไม่มากก็ควบม้าตามเพื่อที่จะจับเป็นพม่ายกทัพมาเป็นอันมาก ซึ่งเป็นไปตามแผนของพระยาตาก พระยาตากและพวกพ้องรีบควบม้าผ่านพงแขมที่มีพลปืนชุดซุ่มอยู่ พอกองทัพพม่าเข้ามาถึงจุดพงแขม พลปืนชุดยิงพร้อมกันอย่างกับห่าฝน ทหารพม่าล้มตายเป็นจำนวนมากกองทัพหลังของพม่าก็ไม่ได้หยุดยั้ง ยังควบตาม แต่ก็โดนชุดปืนกระหน่ำยิงไปถึงสามชุด จนกระทั่งหนีกระจัดกระจายไป การชนะศึกในครั้งนี้ของพระยาตากทำให้เรียกศรัทธากลับมาได้ว่าพระยาตากจะกอบกู้กรุงศรีคืนมาได้ กลยุทธ์ล่อเสือออกจากถ้ำคือการใช้เหยื่อล่อข้าศึกออกมาจากแนวป้องกันแล้วฉวยจังหวะโจมตีอย่างรวดเร็ว แต่การล่อเสือให้ออกจากถ้ำเหยื่อก็ต้องดีด้วย จะเล่นงานใครเราต้องรู้ว่าเขาต้องการอะไร กลยุทธ์นี้ในสามก๊กขงเบ้งก็ให้เล่าปี่กับจูล่งแกล้งแพ้แฮหัวตุ้นเพื่อล่อให้มาติดกับเผาทัพแฮหัวตุ้นจนพ่ายแพ้ยับเยินมาแล้ว จบกลยุทธ์ที่สองแล้วค่ะ ถ้าชอบก็พิมพ์ชอบให้ด้วยนะคะ เรียบเรียงโดยพี่ชัยตลาดพลู